สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ลมพัดเย็นๆ วันนี้พามาชมไม้แหย่แย้นะที่สวน มี เอฟ ซี หลายท่านถามมาเดินเข้าสวนมาวันนี้สายหน่อยนะคะ ถ้าเดินมาแต่เช้าๆจะเห็นดอกที่บาน เต็มที่ นะคะ ช่วงนี้ดอก ก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ลมแรงนะคะ แล้วก็หน้าแล้งด้วย ดอกไม้แย่ๆอาจจะ เฉาๆหน่อยนะคะ บางดอกบางช่อ ก็บานๆ ไปนานแล้วนะคะ เยอะเลยช่วงนี้ เป็นไม้เก่าโบราณนะคะ บางที่ก็จะหายากหน่อย บางที่ก็พอจะมี เขาชอบนิยมเอาไปปลูกประดับบ้านร้านค้าร้านขายของ ไปวาง หน้าร้านนะคะ ทางเข้าร้านทางเข้าบ้านตั้งไว้ หลายคนมีความเชื่อ แตกต่างกันออกไปนะคะ ไม้แหย่แย้เรียกชื่อ อีกชื่อหนึ่งก็คือว่านไม้เทวบุตร พาชมต้นนี้เป็นต้นที่กอใหญ่มากเลยนะคะ จะออกหน่ออยู่เรื่อยๆนะคะ นี่ หน่อมาเพียบเลย หน่อเกิดมาตลอดไม่ค่อยได้รดน้ำนะเพราะว่าต้นเขาโตเต็มที่แล้ว ต้นโตเต็มที่แล้ว ก็มี เอฟ ซี ถามมาทักมาก็เลย มาเก็บภาพให้ชมนะเป็นช่วงที่เขาออกดอก อันนี้คือดอกตูม ดอกตูม กอใหญ่ดูข้างบน ยอดใหม่กิ่งกระโดงมาเพียบเลยนะคะ กิ่งกระโดงมาเพียบเลย พาเดินชม แบบเป็นธรรมชาติมากนะคะ เนี่ยตรงนี้เป็นที่อยู่ของกระต่ายนะคะ กระต่ายชอบมาอาศัยลมเย็นๆวันนี้พาดู ไม้แหย่แย้ในสวนนะคะ กระต่ายชอบมาอาศัยอยู่ข้างล่าง เกลี้ยงพื้นที่เกลี้ยงแปลนเลย นะคะ นี่ หนอ บางยอดบางอะไรที่ขาดขาดไป กระต่ายมากัดกินนะคะ นี่ อันนี้กอใหญ่มากเลยนะใหญ่จริงๆดูดูก็คล้ายกอไผ่เนาะ แต่มันไม่มีหนามนะคะ กอใหญ่มาก ไม่รู้จะถ่ายมุมไหนให้เห็นทั้งกอ เดี๋ยวเดินเนี่ย เดินลอดพุ่มมาเลย ยิ่งกอใหญ่ดอกก็ยิ่งเยอะ หลายคนถามว่ามีกลิ่นไหม มีกลิ่นหอมไหม มาตอนกลางวันไม่มีกลิ่นหอมนะ แต่ตอนกลางคืนก็ไม่เคยลงมาดม <laughs> ตอนกลางคืนไม่เคยลงมาดมดู แต่เห็นนี่มันออกดอกเยอะ ก็เลยมาถ่ายเก็บภาพเอาไว้ เป็นต้นไม้ที่แบบมันหายากบางพื้นที่น่ะ แต่ที่บ้านเนี่ยมีอยู่ตลอดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูผลของไม้แย่ๆนี่ดอก อันนี้คือผลนะ เวลาสุกก็จะออกส้มๆ เอาไปเพาะได้นะคะ เอาไปเพาะได้ นี่กระต่ายวิ่งมา วันนี้จากลาเพียงเท่านี้นะคะ แม่ใหญ่มาเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกช่วงออกดอกเนี่ย ยอดมาใหญ่ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ